วันนี้จะออกมาตกปลากัน ในพานโดนอีกแล้วนะ ปลาอะไรนี่อุ้ยปลาเก๋า ดูในพานร้องโดนอีกแล้ว ปลาอะไรครับปลาอะไร
หางสั้นไปหน่อย แม็กปล่อยกันลงดิ
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชพลานมิตร แม็ก แล้วก็ในช่างแอลนะครับ วันนี้จะออกมาตกปลากัน ครั้งที่แล้วได้ใจใช่ไหมแม็ก มันอยู่ใช่ไหม ต้องมาซ้ำนะ ในพาน ติดใจเหรอ
ลองมาซ้ำดูที
ก็ตรงนี้เขาเรียกว่า ปากคลองเจ๊กเล็กนะครับ หรือว่าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรแอล
ของจิกลิก
ปากคลองเจ๊กเล็กเนาะ <laughs> ก็เนี่ยครับ เป็นปากคลองน้ำเค็ม ตอนนี้นี่ช่วงน้ำกำลัง จะเริ่มลงนะครับ ขึ้นมาจะเต็มที่แล้ว คลิปก่อนเรามาน้ำลดลงไปกว่านี้เยอะครับ แต่ว่า วันนี้มาน้ำโตหน่อย ก็เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้เนี่ย จะได้เรื่องหรือเปล่า กับการออกมาตกปลาคลิปนี้นะครับ ให้ดูทะเลซะหน่อย นู่น บรรยากาศครับ ลมเย็นสบาย ก็มี ชาวบ้านนะครับ พี่ๆน้าๆเขาก็มานั่งตกกันอยู่เหมือนกันนะมีเรือจอดมีคนนั่งอยู่ริมฝั่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเตรียมอุปกรณ์กันสักแป๊บนะครับแล้วเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ แม็กลงแล้วนะคนแรก มันกระเฮี้ยนกระหือรือที่สุดครับแม็กเนี่ย <laughs> มันชอบมันชอบ
มีด้วยชาติลื่นหายเลยแหละ
<laughs> ในพานก็ลงแล้วครับ วันนี้น้ำโตไปหน่อยนะในพานเนาะ เดี๋ยวอาจจะรอระยะให้น้ำมันลงสักพักหนึ่งครับ น่าจะเก่งกว่านี้ ตอนนี้กำลัง น้ำกำลังแรงเลย แม็ก เปิดบินแล้วนะปลาอะไรนี่อุ้ยปลาเก๋า ไซส์ยังเล็กอยู่ แบบนี้นี่ตัวใหญ่ที่ขึ้นร้านอาหารนี่ราคาแพงเลยนะครับ เราคงยังไม่เอามันไปเนาะเพราะว่า ให้มันไปใหญ่กว่านี้สักหน่อย อย่างน้อยให้ได้สัก4 ขีดครึ่งโลยังพอทำกับข้าวได้ เล็กเกินก็ เนื้อไม่ค่อยมีครับปล่อยไปสักก่อนปุ่ม ไปแล้วครับ <laughs> ดู ในพานบอกว่าโดนนะครับ หนักไหมหนักไหม สวิงแม็กสวิงไปไหนอะ ดูนะ ใหญ่เปล่า อะไรอ่ะ โอ้ยปรากฏ ตัวแรกครับ เพราะว่านับตัวนี้เป็นตัวแรกเพราะว่าปลาเก๋าของแม็กน่ะปล่อยไปแล้วครับตัวมันเล็ก แต่อันนี้ใช้ได้ครับปลากดทะเล อ้าวในพานจัดแล้วนะ เรือประมงก็เข้าออกตลอดครับ ถ้ามีเรือเข้าออกเนี่ยเราก็จะเก็บเบ็ดขึ้นนะเพราะว่า ก็ จะได้ไม่อันตรายครับ เรือเข้าออกเสร็จแล้วเราก็ เหวี่ยงกันต่อ ถือว่าเป็นมารยาทในการตกปลา ปากคลองเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรือวิ่งชนสายเบ็ด ตาเบ็ดเกี่ยวก็อันตรายมากๆครับ ปลากดนี่ก็เหมือนปลาดุกเนาะนายพราน ต้องหักเงี้ยงออกให้หมดครับ เงี้ยงใส่กระป๋องใส่ขวดไว้นะ ทิ้งเปื้อนเปิดไม่ได้ครับเงี้ยงปลานี่เดี๋ยวเดินเหยียบกัน หรือไม่เดี๋ยวเผื่อคนอื่นมาไม่รู้นี่เดินเหยียบได้ครับ เราจะใส่กระป๋องแล้วเดี๋ยวเราจะไปทิ้งครับผม ทีนี้ก็ปลดได้นะนายพราน
ร้อยหมดที่ตรงละ
<laughs> ยกชูหน่อยนี่ แบบนี้เขาเรียกปลากดขี้ลิงเนาะ
ปรากฏที่ลิง
ปลดเลยปลดเลย ตัวนี้นี่เอานะครับเพราะว่าไซส์มันใช้ได้แล้ว
กินได้แล้ว
ตอนนี้ก็ เกือบจะ5 โมงละแดดอ่อนๆแล้วครับ ก็ยังเพิ่งได้ปลากด ขี้ลิงแค่1ตัวครับ ย้ายฝั่งหน่อยครับ ตกอยู่หัวหาดฝั่งนู้นน้ำแรงเหวี่ยงมาไม่ถึงแนวโขดหินนี่ครับ ปลาเนี่ยพวกปลาดุกทะเลปลาอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่แนวโขดหินแนวเนี้ยครับ พอเราเหวี่ยงมาจากทางนู้นเนี่ยน้ำมันพัดไหลออกนอกทะเลหมดเลย ก็เลยย้ายมาอยู่แนวนี้กันฮะเดี๋ยวลองดูว่า จะมีโดนไหม ในฟานโดนอีกแล้วนะ ปลาอะไรนี่ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ใหญ่ยูใหญ่ยู เดี๋ยวต้องเดิน ลอดหินไปหาใกล้ๆครับ ดูครับนะในพาน ยกขึ้นฝั่งแล้วนะ โอ้ แหมสองตัวติดเลยนะครับพานมิตรโอ้โหตัวเท่าแขนเลยในพานเนาะ ใหญ่ครับใหญ่ ดูทางนี้ครับ <laughs> ในช่างแอลก็โดนปลาอะไรอ่ะ ปลาดุกเหมือนกันเหรอ พอเริ่มเย็นปลาเริ่มกินนั่นในช่างนะ สองตัวติดๆเลยครับกับของนายพรานเนี่ย
เฮ้ยไซส์มันตามคนปะวะ
<laughs> ไซส์เล็กคนตัวเล็กก็ได้ปลาไซส์เล็กเหรอ ไหนเรามาเทียบกันหน่อย
ลูกปลา
<laughs> ลูกปลา เทียบกับของพานมิตร
โอ้โหว่ามิดไปเลย
ลูกปลาเลยนะเนี่ยนะเอา
ลูกปลาเลย
ก็ถือว่าเป็นตัวที่3แล้วครับ การปลดก็เหมือนเดิมเลยพาน <laughs> เงี่ยง3กระโดงต้องหักนะ ปลาดุกนี่ตัวร้ายครับ ปลามากินเอาตอนแดดเริ่มหมดเนี่ยนะนายพานเนาะหัวเย็นนี่ มาตอนแรกมาเหวี่ยงกันสักพักหนึ่งนี่เงียบกริบเลยใช่ไหมนายพาน พอแดดล่มลมตกนี่ชักเริ่มมีตัวกินครับ นี่ อีกตัวนะครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนี่ ตัวนี้ตัวเดียวนี่เป็นมือนะในพานแล้วเนาะโอ้โห บรรยากาศก็นู่นนะครับ นู่นแม็กยังนั่งตกอยู่ตรงนู้น แดดใกล้จะตกดินเต็มทีแล้วครับ
กดเองกันหักกัน หัก
โอ้ยมีนรก
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อย เนี่ยนะต้องหักเงี่ยงออกนะครับ เพื่อลดอันตรายลง ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นี่
สั่งมา
<laughs> ถ้าใครเคยโดนนะครับ จะรู้ว่า มันขนาดไหน
เอามาตามขึ้นเปล่า
<laughs> ยิ่งคนแพ้ๆนี่โอ้ยหนักเลยครับ ปลาดุกทะเลนี่
เข้าโรงพยาบาลเลย
<laughs> ดูตัวใหญ่กว่าข้อมือพันมิตรอะเอาหัวน่ะ
เลยหน้าแม็กมาหน่อยไง
ไหนยกให้หน่อย เอามาแล้วปรากฏยังอยู่ในเรือนะปรากฏเนาะ
อยู่ในเรือ
ของแม่ตีทางไหนอ่ะ เออที่ตีตกนี่ มันไม่ตกสวยตรงนั้นเอง
ดูในพานร้องโดนอีกแล้ว อ่ะ ปลาอะไรครับปลาอะไร ตัวไหม โอ้ไซส์ใช้ได้ครับ นี่ เรียบร้อยอีกหนึ่ง อันนี้นี่ เดี๋ยว ลืมเปิดไว้
ดูขาววับไปใช่ไหม
เอ้ยมานี่ละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบเอง
กระเด็น
เอา แหม สามตัวหลังนี่ติดกันเลยนะนายพันนะ <laughs> แม็กก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ปลากินอยู่ข้างหน้านี่เนี่ยมันจะมี ท่อปูนแล้วก็หินกองอยู่หน้าเนี่ยครับ จุดไหนกินแล้วก็ซ้ำๆอยู่จุดนั้นนะฮะ อะไรครับ แม็กได้ปลาอะไร อ๋อ ปลาใบปอปลาใบปอ <laughs> ในช่างนี่ได้ปลานี่เนี่ยปลาอะไรนะ
ปลาปีแก้ว
ปลาปีแก้วมันก็จะคล้ายๆปลาดุกกันเนาะ
ใช่ใช่
แต่มันมีลาย โอ้แบบนี้ถือว่าตัวโตอยู่นะ เพราะปกติปลาแบบนี้มันจะตัวไม่โตเนาะ
ใช่
ไซส์อย่างนี้กำลังเลยเนี่ย มา เพิ่มอีกหนึ่งครับ
น้ำกำลังลงอ่ะ
บรรยากาศดีดีครับนี่ แดดหมดแล้วนะ ก็ ตอนนี้เก็บเบ็ดจะกลับกันแล้วนะครับ ต้องสรุปปลากันแล้ววันนี้ได้4ตัวครับแล้วก็5ตัวรวมปลาเก๋าที่ปล่อยไปเนาะก็พอได้กับข้าวครับ ก็เดี๋ยว จะเอาปลาพวกนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ ไปฮะ มาครับ ยายเฉยยิ้มรออีกแล้วนะ <laughs> ก่อเตาอยู่ใช่ไหมยายรอไฟลุกเนาะ
จ้ะ
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรครับ
แกงกะทิปลา ดุกทะเลจ้ะ
แกงกะทิปลาดุกทะเลใส่
ใส่หน่อไม้ดองจ้ะ
นี่ต้องมองก่อนใช่ไหมลืมใช่ไหม <laughs> ก็ปลาดุกทะเลเนี่ย ถ้าจะทำให้อร่อยมีอยู่2เมนูเนาะไม่แกงส้มก็แกงกะทินะครับ แต่แกงส้มเราเพิ่งทำไปคลิปก่อนใช่ไหม
จ้ะ
วันนี้มาแกงกะทิบ้างนะ
จ้ะ
เดี๋ยวดูปลาดุกยายหน่อยนี่ ปลาดุกที่เราไปตกมาได้ น่าจะมา 3-4 ตัวแหละแล้วก็มีปลากดด้วยมีปลาปีแก้วตัวหนึ่งด้วยเนาะ ก็เดี๋ยว มาแกงรวมกันเลยนะครับ ก่อเตาตั้งกระทะนะยาย
จ้ะ
จะใส่อะไรก่อนครับ
ใส่กะทิจ้ะ
ใส่หัวกะทินะยาย
จ้ะ
นี่ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงกันสักก่อนนะครับ ใส่พริกแกง จากนั้นก็เคี่ยวนะยาย
จ้ะ
พอเคี่ยวเครื่องแกงได้ที่แล้วยายก็ใส่ปลาเนาะ
จ้ะ
น่าจะเต็มกระทะอยู่นะยาย <laughs> จากนั้นก็ผัดครับ ผัดให้ปลาเนี่ย สะดุ้งไฟหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเติม หางกะทิกัน พอเติมหางกะทิเรียบร้อยแล้วเนี่ยยายจะใส่หน่อไม้ดองเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งไฟทิ้งไว้ให้มันเดือดใช่ไหมยาย
จ้ะ
น้ำเดือดปลาเริ่มสุกแล้วนะยาย
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงรสกันเนาะ
จ้ะ
อย่างแรกยายใส่น้ำปลาก่อนเลยใช่ไหม
น้ำปลาจ้ะ
ตามด้วย
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลนะครับ อันนี้คือ
ชูรสจ้ะ
ราชาชูรสสปอนเซอร์ใจดีของเรา แล้วก็ต้องคู่กับ
รสราชาจ้ะ
รสราชานะครับรสหมูห่อสีเขียว มีแค่นี้ใช่ไหมยาย
จ้ะ
โอ้ยหอมแล้วยาย
จ้ะ
น่ากินแล้วเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ลมฝนมาอีกแล้วยาย เราจะทำเสร็จก่อนไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยลมแรงมากครับ
เร็วๆ
เดี๋ยว ยายลองชิมนะ ไม่ต้องรีบนะยายร้อน เป็นไงครับ
ได้แล้วจ้ะได้แล้ว
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
เสร็จแล้วนะครับทันฝนพอดี สุดท้ายก็จะโรยใบมะกรูดฉีกครับ มาแล้วยายลมมาแล้ว <laughs> แบบนี้ถือว่าเสร็จนะยาย
จ้ะ
แกงกะทิปลาดุกทะเลหน่อไม้ดองนะครับ ดูครับนี่ น่ากินมาก เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ พบกับยายเสย ยายเสย <laughs> ยายเฉยตอนสาวๆอีกแล้วนะ นักชิมระดับตำนานของเราครับ <laughs> ตอนนี้จะ ตั้งให้เป็นกูรูด้านวิจารณ์อาหารแล้วนะ เดี๋ยวจะส่งไปมาสเตอร์เชฟ <laughs> เอาเป็นไงครับลองดู ปลาดุกทะเลนะครับ ใหม่ๆอย่างนี้ก็คือร้อนนะเนาะ <laughs> รสชาติ
หอมกะทิแล้วก็ อร่อยกลมกล่อมอะค่ะ
หอมมันกลมกล่อมเนาะ
ใช่
ฝนมาแล้วครับ <laughs> นี่ดูเดี๋ยวปิดคลิปเลยครับฝนมาแล้ว อ้าวปิดเลยปิดเลยเร็ว
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
แม่รัวยาวจบเลยนะบ๊ายบาย